สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล แฟมิลี่นะครับเพื่อนๆพี่น้องวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมบรรยากาศอ่าเป็นเมืองโบราณหรือปราสาทปราสาทโบราณนะพี่น้องเนาะที่บ้านผมก็จะมีหลายจุดเลยเนี่ยหลายที่หลายอำเภอ อันนี้อยู่ที่ตำบลโคราชพี่น้อง สวยงามมากๆเลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูข้างในสวยงามมากๆเลยโอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องเย็นร่มรื่นเอ่อเดี๋ยวโคราชกันเองมาให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องอยู่ที่โคราชนี่แหละ อยู่ที่อำเภอสูงเนินตำบลโคราช สวยงามมากๆเลยพี่น้องเป็นปราสาทเก่าแก่เนาะมันเมืองเก่าแก่ เมืองโบราณเนี่ยเขาบ้านผมก็เรียกเมืองโบราณ เมืองโบราณเดี๋ยวเขามาบูรณะใหม่เขาก็ทำ สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากๆเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศสวยงามมากๆเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างในนู้นข้างใน เป็นเป็นเมืองเมืองเมืองเก่าแก่เนาะพี่น้อง อ่าเมืองเก่าแก่สวยงามมากๆเลยแต่กลางคืนน่ะเขาจะติดไฟอย่างสวยเลยเนี่ยผมมากลางวัน โอ้ยวันนี้ลมแรงนะอ่ามากลางวันนะพี่น้องผมจะมากลางวันเนี่ย อืมก็คือตอนเย็นๆก็จะมาก็จะสวยมันก็จะมีบริเวณที่สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวก็จะติดไฟเขาติดติดไฟสวยงามมากๆเลยถ้ามีงานหรือมีการละเล่นอะไรเนี่ยโอ้อย่างสวยอย่างงามเลยแหละ ก็พาพี่น้องมาดูเนาะมีสระน้ำเขาจะเลี้ยงปลาด้วยเนี่ย อ่ามีสระน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วย บริเวณข้างๆอ่าปราสาทเนี่ย ร่มรื่นโอ้ร่มรื่นมากๆเลยพี่น้องร่มรื่นมากๆอากาศดีอากาศดี อากาศอย่างดีเลยเนี่ย เข้ามาในเย็นบรรยากาศขนาดกลางวันนะพี่น้องกลางวันเนี่ย ถ้าหนา อันนี้ผมมาหน้าหนาวเนาะก็ยังว่าก็เย็นปกติอันแหละ <laughs> ถ้ามาหน้าร้อนหน้าใดก็คือร่มรื่นอ่ะเคย เคยมาแล้วร่มรื่นมากๆเลย ผมเคยมา ร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากๆเลย เขาจะเอาหินชันเป็นวางเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นซ้อนกันเนี่ย สวยงามมากๆเลย ดูดูเป็นดูแบบคล้ายๆเมืองเก่าเมืองแก่เมืองโบราณนะพี่น้องเนาะอายุหลายพันปีแล้วนะพี่น้องเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปข้างในเดี๋ยวจะเขาห้ามไม่เข้าไปข้างในเขาจะให้ดูรอบๆได้อยู่ ถ้าดูรอบๆเนี่ยเขาจะให้เดินดูรอบๆได้อยู่ ผมก็มาช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวว่าต้นไม้ก็ยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไรนะพี่น้องเนี่ยแต่ก็ยังมีต้นไม้เยอะนะต้นไม้ก็ยังเยอะอยู่ต้นไม้ก็ยังหลายอยู่ ใบไม้ก็ผลิร่วงใบก็มีหลายอยู่แต่ถ้ามาหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยโอ้ยอย่างสวยเลย ต้นไม้ก็จะเขียวขจี เขาจะปลูกต้นไม้ไว้บริเวณรอบๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยรอบๆปราสาทเนี่ยจะมีต้นไม้ สวยร่มรื่น บรรยากาศข้างในก็ ก็อย่างดีเลยพี่น้องผมไปนั่งเล่นโอ้อย่างนั่งเขาก็จะมานั่งท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็เต็มเลยแต่ชีวันที่ผมมานี่ ไม่ใช่วันหยุดผมมาวันธรรมดาถ้ามาวันหยุดคนหลายพี่น้อง ถ้ามาวันหยุดคนยังหลายเลยแหละ เขาจะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยสวยงามมากๆพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้สวยงามมากๆเลย เป็นปราสาทเก่าแก่เมืองโบราณเนาะเขาจะเอาหินวางเป็นชั้นๆชั้นๆคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเขาไม่ใช่เขาจะมีคนเราเนี่ยแหละเนาะช่วยกัน ช่วยกันยกแต่คนคนแต่ก่อนเนาะเขาตัวสูงใหญ่เนาะเขาจะรูปร่างสูงใหญ่เขาจะแข็งแรงเนาะ หินก้อนหนึ่งเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาโอ้ดูนะพี่น้องเอามาซ่อนไว้เป็นชั้นๆชั้นๆเลยเนี่ย ดูสวยงามมากๆเลย คนสมัยก่อนเขารูปร่าง ใหญ่สูงเนาะ รูปร่างใหญ่สูงเขาจะทำเป็นเมืองเป็นอะไรแบบเนี้ย โอ้มีหลายจุดมีหลายจุดบ้านผมนี่มีหลายทุกตำบลน่ะ แต่ละตำบลตำบลเนี่ยมีมีมีทุกตำบลเลย อืมก็อีกอันนึงก็อ่าบ้านอ่าบ้านกุดหินนั่นก็โอ้โหเป็นปราสาท ปราสาทเก่าแก่อืมอันนั้นเขาเรียกปราสาทอะไรเนาะผมก็จำ อ่าจำไม่ได้เราลืมไปแล้วนะเขาจะมีงานการการเล่น ทุกๆทุกๆปีเลยสามวันสี่วันเขาจะมีงาน อ่าแล้วก็จะมีงานการละเล่นกัน ฉลองเฉลิมฉลองทุกปีแหละอันนี้ก็มีอันนี้ก็เฉลิมฉลองทุกปีแหละ อันนี้อยู่ที่ตำบลโคราชอันนี้ อ่าเขาเรียกปางเก่า เมืองเก่าเมืองโบราณนะพี่น้องเนาะอ่าบ้านผมก็เรียกเมืองเก่าเมืองโบราณจะสวยงามมากๆเลย บริเวณนี้สวยงาม ก็จะมีหินเป็นชั้นแล้วก็ข้างในก็จะเป็นอ่าเหมือนคนอ่าสมัยก่อนเขาจะไป ให้ อ่าเขาดักจะเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเอา เอาเอาคนเนี่ยแหละไปทำเป็นชั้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 นเอาหินไปซ่อนซ่อนซ่อนเขาไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่อะไรสมัยก่อนเขาไม่มีเครื่องจักรเนาะเอ่อแต่แต่ว่าสมัยนี้เนาะยังว่าแหละแต่สมัยก่อนเนี่ยเขา เขาสร้างด้วยเอ่อ สร้างด้วยคนเอาเอาทำเลยนะคือคือใช้คนแบกใช้คนช่วยกันหามช่วยกันแบกทำเป็นปราสาทเลยนะสมัยก่อนเนาะ ผมก็เคยพ่อแม่เล่าให้ฟัง พ่อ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 แม่ก็เล่าให้ฟังมาต่ออีกต่อต่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ผมก็ไม่เคยเห็นหรอก เขาเล่ามาให้ฟังต่อๆกันมา ก็สมัยก่อนนะคนรูปร่างเขาจะสูงใหญ่ แข็งแรง แล้วเขาก็จะทำเป็นเมืองทำเป็นเมืองโบราณ อืม อ่าเมืองนู่นเมืองนี่เขาจะเจ้าเมืองเขาจะมาอยู่ตรงนี้เขาก็จะสร้างเมืองให้เจ้าเมืองมาอยู่เนาะ อ่าเป็นปราสาทเก่าแก่สมัยก่อนนะเนาะเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยเห็นคนสมัยก่อนเนาะรูปร่างหน้าตาเป็นไงเราไม่เคยเห็นเนาะ <laughs> อย่างว่าเดี๋ยวก็พาพี่น้องมาดูนี่สวยงามมากๆเลยเนี่ย อ๋อพาพี่น้องมาดูเนาะอ่าคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลือกกดไลค์ให้ก็ขอฝากเลยเด้อพี่น้องเนาะบ้านพรไพศาลแฟมิลี่บ้านหลังน้อยๆก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ฝากมาให้กำลังใจเนาะสวยงามมากๆพาไปเที่ยวเมืองโบราณเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชม เมืองโบราณวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องมีอะไรใหม่ๆมา คลิปก็ได้เด้งดึงเด้งดึงขึ้นมาวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายเริบเริบ